สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming นะสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็เป็นข้อมูลของกิจกรรมตีบอสนะฮะซึ่งจริงๆกิจกรรมมันก็ใกล้จะจบแล้ว แต่ว่ามันก็ยังทันอยู่นะครับ มันคือกิจกรรมอะไรก็คือให้เรามาตีบอสที่อยู่ในแผนที่โลก ซึ่งจะมีทั้งหมด 4 ตัวที่เราจะไปตีแล้วได้ของรางวัลก็คือตัวของลูเซีย ฟอซิตตัวของฟอสบอทแล้วก็ตัวของโลบาร์นะครับ ซึ่งพอเราไปตีบอสพวกนี้แล้ว เราจะได้แต้ม 500 ซึ่งสามารถเอาไปแลกของรางวัลได้ โดยเขาเขียนว่าในวันหนึ่งเราสามารถได้แต้มทั้งหมด 1,000 แต้มก็คือตีบอสทั้งหมด 2 ครั้งนะครับ คราวนี้จากที่เช็คมาเนี่ยก็คือว่าตัว limit อันนี้มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็สะสมได้หมายความว่าไงยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณไม่ได้ตีมา 5 วัน คุณก็สามารถมาตีบอสทีเดียว 10 ตัว เพื่อเอาแต้มรางวัล 5,000 แต้มได้เลย ไม่จำเป็นต้องตีทุกวันนะครับ เก็บสะสมแล้วมาตีทีเดียวได้ แล้วก็ของรางวัลในร้านค้านะครับ อันนี้ผมแลกไปหมดแล้ว ที่สำคัญเลยก็คือตัวของ Red Nucleus ที่ไว้กดกาชา มี 2 ลูก มี Relic SSR มีตัว ชิปอันนี้ที่ทำให้เวลาเราลงตัว Joint Operation ตัวปฏิบัติการร่วมนะครับ เราจะมีโอกาสได้ตัวอุปกรณ์สีม่วงสีทองเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าก็ดีมาก แล้วที่เหลือก็จะเป็นพวกของอัพอาวุธ อัพอุปกรณ์เงินอะไรต่างๆนะฮะ ซึ่งโดยรวมแล้วของรางวัลก็ถือว่ามีประโยชน์มากในการพัฒนาตัวละครนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ตีวันนี้ก็ไปไล่ตีทีเดียวแบบทั้งหมดเลย เอาของรางวัลทั้งหมดเลยก็ได้นะฮะ ซึ่งสำหรับการจะไปตี World Boss เอาจริงๆแล้วมันค่อนข้างง่ายมาก ถ้าใน World ของคุณในเซิร์ฟของคุณเนี่ย ค่อนข้างจะ Active นะครับ คุณจะเห็นว่าใน World Chat เนี่ยจะมีบอกเลยว่าอยู่ Channel อะไรแล้วอยากตีบอสตัวไหน ซึ่งส่วนมากแล้วถ้าคนที่เป็นงานนะฮะ เขาจะเปิดเป็น auto join ครับ คือเราสามารถไปกดจอยทีมเข้าร่วมทีมของเขาได้ พอเราจอยทีมเขาแล้ว เรามากดตรงขวาบนอันนี้อันที่ 3 เราจะทำการวาร์ปไปที่ตัว หัวหน้าตี้นะครับ ก็คือเขาก็จะอยู่ตรงที่ตีบอสนั่นแหละ เราก็วาร์ปไปเลย โอ้โหดูนี่วาร์ปมานะฮะแต่วาร์ปดันมาตกที่สูงแอบตกใจอยู่เหมือนกัน นี่นะครับเราก็จะวาร์ปมาที่บอสเลย ซึ่งพอเราวาร์ปมาแล้วเนี่ย เราก็ทำการออกตี้เลยก็ได้ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวจะได้มีคนอื่นเนี่ยเขาจอยตี้แล้วก็วาร์ปมาเหมือนกันนะฮะนี่เหมือนจะเพิ่งตีกันไปสักพัก เมื่อกี้ตกใจว่ามา lag แต่ว่าตอนนี้เซิร์ฟเรื่องอาการ lag เนี่ยดีขึ้นค่อนข้างเยอะแล้วนะ เมื่อกี้น่าจะเป็นแค่ตอนแรกนะครับ หลังจากตอนแรกโดยรวมก็ ถือว่าดีขึ้น ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่คือคนน้อยกว่านี้ก็ lag แต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีปัญหาแล้ว อันนี้คือคนเยอะนะ แต่ว่ายังพอเล่นได้นะครับ เซิร์ฟดีขึ้นเยอะแล้วตอนนี้ อันนี้ก็เป็นไอเดียนะฮะวิธีการจอยทีมแบบง่ายๆนะครับใครจะเป็นหัวตี้ก็อย่าลืมนะฮะเวลาตั้งตี้เนี่ย เราสามารถกดตรงนี้นะครับ Auto Approve Request ถ้าเป็นภาษาไทยผมไม่แน่ใจว่าอะไรนะแต่เรามากดตรงนี้คนจะได้จอยอัตโนมัติได้นะครับ เดี๋ยวตีบอสก่อน โอ้บอสโลแตกแล้วคนเยอะจัด แมนโซเบก อ๋อแต่ว่าจะบอกว่าบอสโซเบกตัวนี้เนี่ยเราตีเสร็จเราไม่ได้แต้มกิจกรรมนะเนื่องจากว่าโซเบกนะครับก็คือตัวเข้กับตัวหมาบาบาลอซ่าเนี่ยไม่เข้าร่วมกิจกรรมนะฮะแต่ไหนๆผมก็วาร์ปมาแล้วเดี๋ยวผมมาตีบอสแล้วก็เดี๋ยวเปิดหีบด้วยเลยละกัน เพราะรู้สึกว่าผมจะมีชิปทองเหลืออันหนึ่งนะฮะ โอ้ตัวแตก <laughs> โดนทับเฉยเลยต้องไปยังไงล่ะจากทางนี้เดี๋ยวเรานี้ไปก่อนคนนี้ก็น่าจะตายพร้อมเรา โอเคกลับมาถึงบอสแล้วอุ้ยเกือบตกลงมา เกือบเจ็บเกือบเจ็บ บอสเลือดเหลือเท่าไหร่แต่คนเยอะขนาดนี้ไม่น่ามีปัญหานะ โอ้นี่ไงบอสตายแล้วเร็วมาก นี่นะครับถ้าเกิดว่าเป็นงานเนี่ยคนจะมารวมกันเร็วมาก แล้วก็จบละ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเลย เดี๋ยวเราลองมาเปิดหีบดูซิ ใช้ชิป ลืมบอกไปว่าตอนที่คุณจะเปิดหีบนะฮะไม่ว่าคุณจะใช้หรือไม่ใช้ชิปเนี่ยคุณก็จะได้แต้ม500ที่เอาไปแลกของรางวัลในร้านค้านะครับถ้าใครไม่มีชิปก็กดอันขวาแต่ถ้าใครมีอยากได้ของทองก็ลองลุ้นดูนะฮะ ชิปทองมาแล้ว ได้ relic SR ชิ้นส่วนแล้วก็ ฟ้าล้วนนะฮะพูดง่ายๆก็คือเกลือนั่นเองนะครับ โอเคครับแล้วนี่ก็คือไอเดียของกิจกรรมนะก็ไม่ยากอะไรนะครับเพราะว่าคนตีบอสกันเยอะมากใครที่ยังเก็บแต้มไม่ครบก็อย่าลืมไปเก็บแต้มแล้วก็แลกของรางวัลละกันสำหรับสายฟรีหรือจะเป็นสายเติมยังไงก็ตามของรางวัลที่ได้ก็ถือว่ามีประโยชน์หมดเลย เดี๋ยวส่วนที่เหลือของวิดีโอก็จะเป็นบรรยากาศการตีบอสที่ผมตัดมาจากไลฟ์นะวิดีโอนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ วันนี้เพิ่งเริ่มสู้เลยโอเค กดผิดไปวางเสาไม่เป็นไร เออไม่มีปัญหาเรื่องแหลกเรื่องวาร์ปแล้วนะเพราะว่าเอาตรงๆผมว่าช่วงเวลานี้คนก็น่าจะเล่นเยอะ แต่ไม่มีปัญหาเรื่องแหลกเรื่องวาร์ปแล้วดีเลย คนก็หาห้องเรียกว่าอะไรหาตี้กันเมื่อกี้ก็เยอะมากเลยนะดีแล้วดีละ บอสจะใส่โล่หรือยัง คนไม่เยอะไม่รู้จะทำลายโล่ได้หรือเปล่า โอเคสวยมาก หลบพิวมากพี่ชายไม่น่าจะทำลายทันนะคนไม่พอ เมอริวมาริวมาริวผมเห็น ไม่ว่าจะเซิร์ฟจีนหรือเซิร์ฟไทยเราอ่ะ กึ่งดราม่าเมอริวขังเพื่อนเนี่ยมีหมดเลย เมอริวขังเพื่อนนี่คือดราม่า มีตลอดฮามาก มีใครเคยโดนไหมฮะเมอริวขังถ้าไม่ตายบอส <laughs> มันต้องมีปะ <chuckles> โอ้โห สบายมากเลยอ่ะ ดีขึ้นมาก ดีขึ้นมาก ชมเลย ตรงนี้ขอชม ตรงนี้ขอชม อัปเดต สบายขึ้นเยอะ โอ้ ตัวแท้งโคตรดี ตัวแท้งโคตรดีอันนี้ แท้งดีก็สบายอย่างนี้แหละ ของไม่ต้องเยอะ ขอสเต็ปดีๆอ่ะ ใช้คำนี้เลยแท้ง นะฮะ มีของก็ดี แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไร ขอสเต็ปดีๆ ทีมเล่นสบาย บอสอยู่นิ่งๆ แถมได้ไม้ตายเพิ่มอีกอ่ะ ดูดิ เจอบอสแบบนี้ เจอบอสอยู่ไม่นิ่งแบบนี้คือเซ็งมาก วางเสาไปอ่ะ อะ บอสจะไม่ตายแล้วเปล่า บอสจะไม่ตายหรือเปล่า โอ้หลบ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  ปิ้ว เอ้า บอสกิ้งพอดี ปัญหาโลกแตกจริงๆนะ ใช้ไม้ตายแล้วบอสกิ้งเนี่ย สโล ฟาด ไม่น่าจะทัน เออ สบาย เอ้า มีคนนอน ฮักอู forever เมื่อกี้มีคนนอนว่ะ เห็นแวบๆ มีคนเห็นเหมือนผมเปล่า มีคนนอน ไม่ <laughs> เป็นไร เดี๋ยวเขาก็กลับมา เริ่มแหลกนิดนึงแล้วไหม แต่ก็ไม่นิดนึง เริ่มแหลกนิดนึงละ คนเริ่มเยอะ แต่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ยังไม่ตายเหรอ นึกว่าตายแล้ว นี่ไง บุ้ม ถ้าเกิดได้ชิปทองในไลน์นี่คือ เซอร์ไพรส์เลยนะ ผมเคยได้สื่อภาษานะ แต่ยังไม่เคยได้อาวุธเลยอ่ะ อาวุธน่าจะ drop ยากกว่า ถ้าได้จะเซอร์ไพรส์มาก ไลโลไม่ทันละ ล่วงแล้วมั้งบอส ปิ้ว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 เรียบร้อย มา ติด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  ติด EXP 20,000 Mythic Echo โอเคก็ยังดี ยังได้ Mythic ม่วง เพราะว่าที่ผมเล่นเนี่ย Mythic Echo ผมก็ใช้อยู่นะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมได้อันไหนที่มันซ้ำมา ผมจะได้เอามาเพิ่มดาว เป็นส่วนนี้ อ้าว เพิ่มไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร อ้าว เพิ่มไม่ได้